สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องของแม่เชนเลยคือวันนี้เราก็จะมาทำละครสั้น FC ผมมีน้องใหม่กันเย่ไปดูกันเลยแม่ครับ มีแม่มีน้องใหม่เหรอคะใช่จ้า น้องคนกลางชื่อน้องมาลี แล้วก็น้องคนที่สามชื่อน้องนี่ลิงจ้า หิวข้าว หิวข้าวกันไหมลูกหิวค่ะหิวครับ เดี๋ยวแม่จะพาลูกไปกินข้าวนะ ลูกตามแม่มาเลยจ้า ครับแม่ ไปกินข้าวกันเถอะลูกเนอะ ครับค่ะ ลูกโตเป็นสาวสวยจังเลย แม่ถึง ลูกจะโตขนาดไหนแม่ก็ยังรักลูกเหมือนเดิมนะ ค่ะอย่าแม่ เข้าไปที่ร้านนะลูก มากินข้าว เดี๋ยว แม่ขอให้น้อง เดี๋ยวแม่ขออุ้มน้องก่อน ลูกนั่งดีไหม แม่ขอสั่งพิซซ่า นั่งใหม่ดีกว่า ไม่มีตังค์เหรอลูกมา เดี๋ยวแม่เลี้ยงให้เองจ้ะ ลูกได้เลยเหรอได้แล้วค่ะแม่ใส่เหมือนพี่ชายเลย อร่อยไหมลูกอร่อยค่ะแม่ เดี๋ยวถ้าอิ่มแล้วเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันเถอะนะลูกนะ เรากลับบ้านกันนะ จ้ะแม่เดี๋ยวแม่ต้องพาน้องไปอาบน้ำแล้วก็พาน้องเข้านอนนะ ได้ค่ะแม่ ไปลูกกลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวแม่ขออุ้มน้องก่อน ลูกมา ไป ลูกเรากลับบ้านกันเถอะจ้าครับแม่ เดี๋ยว แม่จะพาน้องอาบน้ำก่อนนะ ครับแม่ ลูกตามมาสิลูก ครับแม่ ลูกยืนตรงนี้ก่อนนะ นี่ลูกน้องมาลีเดี๋ยวเล่นกับพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวแม่จะพาเราอาบน้ำนะน่าจะแม่ ไป ลูก นั่งนี่ลิงไปอาบน้ำเถอะลูก เดี๋ยวแก้ผ้าก่อนนะจ๊ะ อุ้ย กูผิด ลูกมาเดี๋ยวแม่แก้ผ้าให้ อ่าแก้ผ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปอาบน้ำเธอนะจ๊ะลูก จ้าจ้า ลูกพูดได้เหรอเก่งจังเลย น้ำยังไม่ลูกยิงจ้ะแม่ คุยเก่งนะเรานี่ไปเดี๋ยวแม่จะพาลูกไปแต่งตัวที่ห้องก่อนนะ ลูก แม่จะพา ไปแต่งตัวนะ มาลูกน้องนี่ลิง มาเดี๋ยวแม่อุ้มไป อุ้มพาไปแต่งตัวนะลูกยืนรออยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่แต่งตัวให้ สวยสดใสเลยนะ เลยลูก เอาชุดอะไรดีนะที่เป็นสีสวย ขอสีพูนะลูกนะ นอนเถอะนะลูกนะเดี๋ยวไปนอนกันเถอะ เดี๋ยวกินนมให้ลูกนะลูกนะ กินนมไหม กินกินมัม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  มัมมัม พูดมัมมัมเก่งนะลูกเอ้ยพูดเก่งนะเรานี่ เลิกกินขวดนมลูก ได้ยังไงล่ะ แล้วว่าไปเลยยังไงเอานมให้ลูกไง มัมมัม นอนเถอะลูกนะ เดี๋ยวแม่ต้องไปทำงานครึ่งวันนะลูกนะ ฝากดูแลน้องด้วย เฮ้ยครับแม่ ไปทำงานดีกว่า ไปทำงานดีกว่าจะได้หาเงินมาซื้อของกินให้ลูกกินหรือขนม รีบวิ่งดีกว่าเที่ยงแล้ว กินข้าวมาเรียบร้อย ไปทำงานต่อ ทำงานดีกว่า ไปน้องเราไปเล่นกันเถอะ โอเคค่ะพี่ แต่เราเล่นเบาๆเนาะ อย่าเล่นเสียงดังเกินเดี๋ยวน้องตื่น โอเคค่ะพี่ วันนี้มีน้องสนุกจังเลยเนาะ วันนี้เราสบายดีมีน้องเล่นเป็นเพื่อนด้วย จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้ว